เทคนิคชง เฮียก๊กเลี้ยง เฮียก๊กเลี้ยงเนี่ยแกมือกาแฟ กาแฟโบราณทำให้อร่อย ตอนเป็นเด็กเนาะแม่จะเล่าให้ฟังนะแก้วนะ ตอนเป็นเด็กไปโรงเรียนต้องผ่านแกแล้วแกเป็นร้านกาแฟตลาดร้อยปี ละแผง ตอนนี้แกแก่แล้วแกอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แกเป็นร้านชงกาแฟใต้สะพานที่อร่อยทุกคนจะต้องแวะกินกินกาแฟร้านอื่นก็ไม่อร่อยไม่ชื่นใจ เราเป็นเด็กนักเรียนเวลาไปไปโรงเรียน อุ้ยมีพริกด้วยมาจากไหนเนี่ยพริก อุ้ย เราไปโรงเรียน จะไปช่วยแกใส่น้ำแข็งแกขายไม่ค่อยทัน เราก็จะได้กินโอเลี้ยงฟรี <laughs> แกก็จะสอนวิธี ชงกาแฟ ถามแกทำไมชงอร่อยจังเลยร้านนู้นไม่เห็นอร่อยเลย อาจารย์จ้าจ้าเด้ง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 มีโคโยตี้ข้างถ้วยด้วยจ้า เต็ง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  ตื้อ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 เอาร้องเองด้วยตื้อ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 กาแฟไม่ต้องกินกันแล้วจ้ะตื้อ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 ดูโคโยตี้ตื้อตื้อตื้อ ร้องดังๆ โยโยโยอะโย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  กาแฟไม่ต้องกินกันละอะโยกโยกโยกอะโยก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  แม่เคาะใหม่เอาจังหวะเพราะๆหน่อยตื้อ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 